แต่ว่าในวงปูนซีเมนต์นะครับเขามีปัญหาอยู่นะครับว่าถ้าปล่อยปูนาไปแล้วเนี่ยปูมันหายไปจากบ่อมันหายไปได้ยังไงครับ ปัญหาใหญ่นะครับของวงซีเมนต์ก็คือนะครับปูหนีสามารถหนีออกจากบ่อได้เป็นเพราะอะไรล่ะครับ สาเหตุหลักๆก็คือเกิดจากพื้นผิวของขอบบ่อเนี่ยนะครับเขาไม่เรียบนะมันมีฟองอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยปูเนี่ยสามารถที่จะไต่หนีได้โดยเฉพาะนะครับช่วงหน้าฝนนะที่มีฝนตกเยอะๆนะเนี่ยปูนะครับจะไต่หนีได้ ลูกเล็กก็ได้นะลูกเล็กก็สามารถที่จะไต่หนีได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะปล่อยปูลงบ่อเราจะต้องทำอุปกรณ์ติดป้องกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยนะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะหยาบนะครับแล้วก็จะมีรูนะครับมีฟองอากาศนะครับขึ้นอย่างนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยปูนะครับมันจะไต่หนีขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่จะเลี้ยงวงปูนซีเมนต์เนี่ยแนะนำว่าเราอาจจะต้องหาวิธีนะครับการไม่ให้ปูมันหนีเช่นเอาหาแผ่นพลาสติกลื่นๆหรือแผ่นอลูมิเนียมนะครับแปะนะครับสักประมาณสัก10 เซน15 เซนนะครับเนี่ยแปะไว้นะครับไม่ให้ปูเข้ากันไต่หนีได้นะไม่ใช่แค่ปูใหญ่นะครับปูเล็กก็สามารถไต่หนีได้นะ รู้อย่างนี้แล้วนะครับหากว่าท่านใดนะครับที่สะดวกที่จะใช้วงปูนซีเมนต์นะครับวงเก่านะครับก็ขอให้นะครับทำตัวที่อุปกรณ์ป้องกันกันก่อนนะครับมิฉะนั้นนะครับเดี๋ยวพอเราปล่อยปูไปแล้วนะครับปูเราจะหายออกไปจากบ่อโดยที่เราไม่รู้นะครับว่าเขาไปไหนนะ ท่านใดที่ลองใช้แล้วครับและเจอปัญหานี้บ้างนะครับทักมาบอกอุรยากันหน่อยนะครับ